งานวัดเขมาปี 68 เริ่มแล้วกันตั้งแต่วันที่
จัด
3 ถึง 12 กุมภาพันธ์ มาดูกันว่าของในงานมีของอะไรน่ากินน่ากินบ้างงานประจำปีที่แทบจะเดินทุกปีของกินราคาไม่แรงเดินเล่นกันแบบ
เป็น ของ เดิน
joy ๆดูของที่ล่อตาล่อใจฉันสิ
เธอ
มีแต่ของน่ากินขนมจีนป้าคินหลังวัดเขมากับไก่ทอดกรอบๆอร่อยมาก
ขนม กิน แต่
ที่จึ้งเลยอ่ะคือได้กินบรรยากาศแบบนี้ขนมจีนกับงานวัดเนี่ยมันเป็นของคู่กันขนมครกชุดละ
ขนม ขนม
40 บาท ไส้มันต้องแน่นขนาดนี้เลยเหรอ ไส้ของเขาฉ่ำแบบเวอร์มาก อร่อยจริงๆอะเธอเมนูเนี้ยใครเคยกินบ้าง
เมนู
ที่ฉันเดินมาเนี่ยอยากกินไปหมดทุกอย่างแซ่บไงแวะร้านยำหอยนางรมหน่อย
ใส่ ร้าน
โคเลโคเลให้แบบถึงเครื่อง ใส่กระเทียมเจียวไปแบบจุกกระถินอีกนิดหน่อย
ถ้วย
เนี้ยราคา 60 บาท แบบฉ่ำฉันมาเดินถึง
ถ้า
10 วัน ฉันจะน้ำหนักขึ้นถึง 10 โลไหมเนี่ย คิดถึงวัยเด็กของกินหน้าโรงเรียนจัดมาม่ากันหน่อยหนึ่งกล่อง เป็นรสชาติตอนเด็กๆที่คุ้นเคยขนมวงขนมหวานเขาก็มาทำสดๆกันที่นี่เลย
ขนม กะละแม
แม่ตอนเด็กๆฉันชอบมากนี่เธอพิซซ่าชิ้นละ
แล้วนี่
10 บาท มันดีเกินเบอร์ไปมากไส้กรอกอีสานเห็นงานไหนงานนั้นต้องแวะ
ไส้กรอก
แอมผักกันหน่อยแบบแซ่บๆ ตอนเนี้ยไม่รู้อินอะไรกับน้ำลำไย
กินแล้ว
รู้สึกว่ามันสดชื่น คุณป้าให้ลำไยเยอะมาก แก้วนี้ 40 บาทจ้ะ ดูดไปทีชื่นใจเศรษฐกิจแบบนี้ผัดไทยกับพวกกะเพราห่อละ
แล้ว
20 บาท เธอดูที่เขาให้มา 20 บาท อิ่มหนึ่งได้เยอะอยู่นะ ฉันชอบร้านอะไรประมาณเนี้ย ใครมาพวกงานวัดแล้วเป็นแบบเราบ้างหิ้วกลับบ้านไปแบบเต็มไม้เต็มมือ แล้วสิ่งที่มางานวัดเขมา ฉันไม่เคยพลาดเข้าร้าน ส่วนเรื่องที่จอดรถไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ฉันจอดในโรงเรียนงานวัดมันก็ดีแบบเนี้ยเนอะของกินราคาน่ารัก
มา
แถมแม่ค้าก็น่ารัก อยากกลับไปเป็นเด็กจังเลย อยากเล่นของพวกเนี้ยบ้าง
เดิน
หาของกินเสร็จมานั่งจอยๆดูพระอาทิตย์ตกดิน อุดหนุนพี่เขาหน่อยนะห่อละ10 บาท